เฮ้ยเฮ้ย Gareth Bale ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบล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 
อุ้ยเฮ้ยโอ้ยทุกคนได้ Gareth Bale โคตรดีใจโอ้
อุ้ย
ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่องแฝด
น็อต
โนต
เด้งเด้งเด้งอย่างนี้
อีกทีสิ
เด้งอย่างนี้
แบบนี้เลยนะครับทุกคนโอเคครับวันนี้ผมสองคนก็อยู่กับเกมเปสหรือว่าเกม eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ปีใหม่แล้วไง
เออ
แสดงว่าเป็น อี พี แรกของปี
อาใช่ใช่เป็นอะไรอ่ะ
ใช่ไหม่ อ๋ออ๋อ
โอ้ย สำหรับแพ็คนี้นะครับ ผมจะมาสุ่มแพ็ค Gareth Bale ครับ เห็นหลายๆคนหลายๆช่องดวงดีซะเหลือเกิน แล้วทุกคนคิดว่า ช่องผม จะดวงอันสวยไหม
เฮ้ยดวงต้องดีดิ
ต้องดีเหมือนกันใช่ไหม
เออ
เราไม่รอช้า
เออ
เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า ทองตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณหมื่นสองนะ สายฟรีนะทุกคนผมสายฟรีจริงๆไม่ได้โกหก
เออจริงจริง จริงจริงจริง
อืมมาดูกันว่าเราจะเสียทองเท่าไหร่แล้วได้ Gareth Bale นะครับไปทุกคนเดี๋ยวกดเลยดีกว่า
คงเสียไม่เยอะหรอกมั้ง
อืมกูก็คิดอย่างนั้น
เออ เห็นหลายๆช่องเขาก็ได้อยู่นะ
อืม
เออสองสามทีก็ได้แล้ว
อ่าแล้วเราล่ะหนึ่งทีเลย
เออสาธุ
อืมอืม
เออ
เก้าร้อยทีเดียวจบเลย
เฮ้ย
คือตอนที่ผมมาสุ่มนะครับผมก็มาสุ่มตอนที่แพ็คใหม่ของวันจันทร์ออกแล้วนะครับทุกคนนะ แต่ว่าผมก็จะสุ่มแค่ Gareth Bale ได้คือจบเลยไม่ไปตัวอื่นนะครับทุกคนนะโอเคมาไม่มีทรงไม่มีสูตรเดี๋ยวผมสุ่มเลยดีกว่า ขอเข้าไปดูหน่อยก่อนแล้วกันนะสักนิดนึงเนาะ
โอเค
นี่ครับในแพ็คก็ประมาณนี้ทุกคนก็คงรู้ๆแล้วแหละอืม
คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่เนาะ
อืม ขอให้ได้เถอะ Gareth Bale
สองร้อยห้าสิบตัวนะครับในแพ็คนี้
อืม อ่ะกดเลยสันสันสันหน่อยอ่ะ มา แตกเลย
มา
ราคาดำเลย เฮ้ยข้างในเขียวอยู่ข้างในเขียวอยู่
การ์ดไฮไลท์
อืม ปึ๊บ
อือหือ
โหใครดิ ใครดิคุณคุณไหมเนี่ย
เออ ใครวะ
แจ็คสันไง
เอาเหรอ
โอ้
แจ็คสันก็มา
อืม
ตอนนี้กูเริ่มสิ้นหวังเลยดิ
อืมแจ็คสันสิ้นหวังอ่ะ
เก้าร้อยแรก
เก้าร้อยครั้งที่สองครับกดเลยครับ ขอเถอะราคาดำ
อุ้ย
กดเลยครับเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
ได้อะไรอ่ะ
ได้ได้ได้เฉย
ได้ของอาร์เซนอล
ของไอเซนอน ยังไงมาอีกไหม มาอีกไหม
กี่ตัว
หุยแต่ยังไม่ใช่เบลครับทุกคน โอ้โหตัวเดียวครับ
อืมตัวเดียวตัวเดียว
โอ้ย
นี่แหละคำว่าใจเย็นๆไม่ต้องรีบเผื่อมันจะได้
ล็อกไว้ก่อนนะฮะ โอเค
อ่า ยังไม่ใช่เบลยังไม่ได้ใช่ไหม
รอบนี้ขอขอเบล ครั้งที่สามมา โอ้โห
เฮ้ยอาจจะมีค่าหรือเปล่า
โหเงียบว่ะ
ค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ย
เออใช่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงเปลี่ยนสีไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เปลี่ยน
โอ้ เครียดเลย
โอ้ยเกลือไหมเนาะเกลือไหมเนาะกูนี่
ไม่เกลือหรอก
ไปครับครั้งที่สี่ ราคาดำ
หืม
มีเปลี่ยนไหมมีเปลี่ยนไหมสีอะ
อาจจะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนลงไปอาจจะเปลี่ยน
ไม่ดูไม่เปลี่ยนป่ะ เปลี่ยนไหม
ใช่เหรอ
เออ
ฮึบ
โห โอ้ย
อ น้ำปลาชัดๆ
คือทองจะพอไปแค่นั้นแหละตอนนี้
เฮ้ยต้องพอเดี๋ยววะ
ไปครับครั้งที่ห้า
เออ
หลังคาดำมา
ยังไง
ยังไงยังไง
ห
อื อ กูดูทรงแล้วเกลือทั้งโรงงานครับ เปลี่ยนสีมั้งไหมเนี่ย
เปลี่ยนให้น้อย
โอ้โหเป็นเขียวครับ โอ้โห
อ่าอ่าอ่า โอ้ย
ล็อกไว้ก่อนนะครับ
ไม่ได้ดักได้การ์ดไฮไลท์
คือคือมุ่งเบลตัวเดียวครับทุกคน
เออคือได้จบเลยไม่ต่อเลย
เออ ครั้งที่หกครับ
โอ้โห
หลังคาดำเลย
หืม
ข้างในเป็นเขียวว่ะ เปลี่ยนสีมาเนาะ
เปลี่ยน เปลี่ยน
ยังไง
เปลี่ยน
โอ้โหไม่เปลี่ยนว่ะ
โอ้โห
หืมแปลกๆนะดูดูทรงแล้วเนี่ย ทั้งน้ำปลาทั้งซอส ทั้งเกลือเลยเนี่ยผสมอยู่เนี่ย
โอ้โห
สามโรงงานผสมกันเลยอ่ะ โอ้ยยังไงเนาะเบลออกเถอะรอบนี้ มา ผมว่ารอบนี้ออกแล้ว
สาธุ
Gareth Bale เพียง
ยังไง ยังไง
โอ้โห้
โอ ย
เขียวอีกแกเปลี่ยนสีบ้านนอกนี่กดเลย อืม
อืม
จบ
โอ้ยตอนนี้เหลือเพชรกี่หกพันกว่า
เหลือหกพันกว่า จากหมื่นสอง ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้ว
เออไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วทุกคนไปนับเอานะ
โอ้ ได้ไหมทุกคนคิดว่าได้ไหม ถ้าทุกคนคิดว่าได้คอมเมนต์มาก่อนเลยตอนนี้และอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วย
นั่นเนี่ย เออ เออขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจหน่อยน็อต
นะ
กดดินิ้วกูเริ่มไม่หมาดแล้วว่ะ
ไป
ไปครับ เบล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 
เบล
โอ้ย ไม่เกลือเถอะวะ
เออแต่ข้างในสีขาวอ่ะ อาจจะเปลี่ยนไง อือหือ
โหพี่กู พี่กูมา
อืม
แล้วเบลเมื่อไหร่จะมา
นั่นดิ
โอ้ย
โอ้นั่งไม่ติดแล้วครับตอนนี้ผมนั่งไม่ติดกันแล้ว
ยังไงยังไง อีกทีหนึ่งดิ
อย่างไรก็ได้ไฮไลท์ใช่ไหมล่ะ
ไปครับ
ยังไง
มาเถอะมาเถอะ เขียวอีกแล้ววะเปลี่ยนสีไหมวะรอบเนี้ย
เหมาไฮไลท์หมดมั้งนี่สงสัยอะ สงสัยน่าจะเหมาไฮไลท์อะทุกคน
Epic มาหนึ่งตัวนอกนั้นไฮไลท์หมด
โอ้
เอ้ยไม่ใช่ epic มิทามเอ้ยถูกแล้ว epic เออเออถูกแล้วโอ้ย โอ้ยยังไงเนาะเบลนี่
จะไม่ออกให้หน่อยเหรอ
อ่ะ มา ออกเถอะ
มามามา
ออกได้แล้วพอแล้ว โอ้
ยังไง ยังไง ปึ๊บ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  โห
โอ้ ตัวที่เคยอยู่กับอาร์เซนอล
ใช่ครับประตู
โหมันไม่กะที่จะให้ผมเลยว่ะ เหลือสามพัน
สามพันสามพันนี้ภาวนา ให้ออก
อ่ะเว้ย ออกเถอะเว้ยเบลเบลพอแล้วพอแล้วมาไกลแล้ว
มา ออก ออก
โหข้างในเขียวอีกแล้ว
โอ้เหมาไฮไลท์ว่ะ
โห
เหมาไฮไลท์ว่ะ ทุกคน
มีใครเกลือ ขนาดนี้ไหมครับทุกคน
เหมาไฮไลท์
ผมนี่น้ำตาจะไหลเลยฮะ
โอ้โห
เก็บมาทั้งชีวิตกว่าจะได้หมื่นทองอ่ะ
เหรียญไหลด้วยตอนเนี้ย เกลือเลยอะ
ไปต่อครับ
ยังไง
ไม่ยอมไม่ยอมครับไปต่อโหเขียวอีกแล้ว
ไฮไลท์
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนดิ โห
กูต้องลองว่ะ กูต้องลองบ้างว่ะ
โห เอาเอาลองดู
เหลือพันหกเหรียญ ได้โอกาสอีกประมาณ
สองครั้ง
เก้าร้อยสองครั้งแล้วก็ร้อย
อืม เศษ
พร้อมยัง
มา
ไป มา
ได้เถอะได้เถอะเพียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยแต่ข้างในยังเป็นเขียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่า แต่สีมันมันต้องแดงดิแดงไหม
ขออุ้ย มองไกลๆไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
มองไกลๆไม่ใช่
เฮ้ย โอ้โห
เอซีมิลาน
เฮ้ยมีไหมวะมีมีโอกาส ถ้าหลังคาดำมีโอกาสได้สองตัวขึ้นไปครับแต่ว่า โอ้ย
โอ้ย
โอ้ได้มาสองตัว
โอ้ยอ่า คุ้มไหมทุกคน ทุกคนคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะ แต่ไฮไลท์นี่ได้เยอะมากนะ
โห ไม่พอครับทุกคน
ไม่พอ เอาไงต่อ
เติมฮะ
เติมโอเคทุกคน
รออะไรเดี๋ยวขอเติมก่อน
เดี๋ยวไปเติมสักครู่ครับ
จากสายฟรีเป็นสายเติมซะงั้นเลย
เออ
โอเคครับทุกคนผมกลับมาแล้วไปเติมมาประมาณพันสี่
อุ้ย
ได้ทองมาประมาณห้าพันกว่านะฮะนิดนิดนึง รอบนี้ก็ ขอให้ได้นะ
เฮ้ยผิดอัน
โอ้ยหูเกือบไป
ดูหน่อยดิวะ
เกือบแล้ว อืมขอสูตรหน่อย เบลนี่ใส่เบอร์สิบเอ็ดเนาะหนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่
สี่
ห้าหก เจ็ด
เจ็ด
แปดเก้าสิบ
สิบ สิบเอ็ดมา
มาเลยครับ โดนเลยปุ๊บโป๊ะแตก เขียวอีกแล้ว
โอ้ยเขียวนำโชค
โห
คนอื่นเขียวเหนียวซับครับส่วนเราอะเหนียวจังเลย
เหนียวจังเลยนะฮะ
เออ
สองตัวเลย
เออ ได้มาปลอบใจก็ยังไงเอ้าแต่ไม่เอาได้ไหม
คือต้องการแค่เบลตัวเดียวอ่ะ
พี่โค เออผมไม่เอาได้ไหม
เออพี่โคอย่าใจร้ายกับผมเลยพอแล้วพอแล้วพี่โค อ่ะเอาไปก่อน พอให้เป็นสิริมงคลก่อน
อ่า เขาเรียกว่าเปิดดวงเปิดดวง
เปิดดวงก่อนเปิดดวงก่อน
ดวงร้ายด้วยเมื่อกี้
อืมไปครับเอาเลย
มา
ได้เลยได้เลยเบลมาเบลมาเบลมา
โอ้ย ปวดตดเลยกู โห ปวดตดเลย
ทำไมพี่โคใจร้ายแท้เบลมาเบลมา
มา
รอบนี้แหละหลังคาดำบุ๊บ
มา โอ้ย ขนลุกครับปู โอ้โห
โอ้ทรงนี้กะให้ผม หมดตัวเลยนะเนี่ยทรงเนี้ย
เออ หมดหมดกัน
ดูดูทรงแล้วเนี่ย โหเกลือจริงๆ ไปต่อครับปึ๊บ
โอ้มีแต่ไฮไลท์ ไฮไลท์เต็มแล้วเนี่ย
คือเขากะให้เราเก็บได้ทุกตัวเลยนะนี่
โอ้โห เออ ในทุกตัว
โอ้ย ไปครับปั๊บ เบลเลยเบลเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้วบึ้ม
พอแล้วพอแล้วเอาเลย หมด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่เบลอืมรู้แค่เนี้ย
โอ้โหย
อือหือ รู้แค่ว่ามันไม่ใช่เบล
โอ้โหทำไมมันไม่เบลวะ
โอ้ย
ทำไมมันไม่เบลสักทีวะ
เออ
ฮะ
หมดอีกรอบแล้วนี่ ไม่เบลสักที
โอ้ย
รอบเนี้ยต้องได้อ่ะบอกแค่นั้นแหละ
รอบนี้ขอเธอมาสาธุเบลขอร้องมา
เออ ยังไง
เฮ้ยสวยใช่ใช่ใช่แล้วเนาะใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่
เบลเบลจบเลยจบเลย ใช่แน่นอนใช่แน่นอนแดงไหม
กว่าจะมา
ใช่ไหม
ใช่ขาวขาวเอ้ยไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ครับ โอ้โห หวังพี่เบลได้พี่โค โคอะไรไม่รู้นี่
โคแมนยู
เออ โห
มันก็ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีอะแต่มัน มันหมดเยอะอะ
เออ เอาไงต่อดีทุกคน
โอ้โหแล้วมึงดูได้มาสามตัว
โอ้โห
เหลือรอบสุดท้าย
เดี๋ยวรอบสุดท้าย
เก้าร้อยสุดท้ายครับทุกคน
เอาหน่อยเอาหน่อย
พี่โคครับ รอบนี้ผมขอเถอะ
ขอเถอะครับพี่โค
เก้าร้อยสุดท้ายแล้ว อย่าใจร้ายกับผมเลย ไปครับ ใจดีกับผมเถอะ ไป
พี่โคมา พี่โคปล่อยเถอะปล่อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ปล่อยว่ะทุกคน
ไม่ได้ว่ะ
พี่โคเขาไม่ปล่อยให้เราว่ะ จบข่าว โอ้โห
หมดไป เหลืออีกสี่สิบแปดตัว ทรงเหมาอะ ทรงเหมานะนี่
เหมาแล้วเนี่ย
ทรงเหมานะเนี่ย
เอาเหรอ
ไปต่อครับ
งั้นไปเติมเลยทุกคนเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงเติมเหรียญก่อน
โอเคครับทุกคน กลับมาอีกครั้งครับ จะพังอีกไหม
เติมไปสามรอบแล้วเนี่ยเอ้ยสองรอบเออมีอยู่แล้วรอบนึงแล้วก็
สองรอบ อืม
หมดแล้วก็เติมรอบนึงแล้วก็เนี่ยไปเติมอีกรอบนึงโอ้โห
อืม อืม ในตู้ตอนนี้มีเหลือเหลือนักเตะประมาณสี่สิบแปดตัว
สงสัยเหมา อืม
อ่ะ กูไม่ไม่อยากจะยิ้มแล้วอ่ะ
หรือได้เอ้ย
อืมแล้วกูจะควรดีใจไหมเนี่ยถ้ามันได้เนี่ย
เออ
หึอ่ะดูดิเอา
ถ้ามัน แต่มันคงไม่ได้หรอก
เบลไหมเบลไหม
ไม่ฮะเฮ้ยขาว เบลตรงไหนวะ ลาซิเก้
คือตอนเนี้ยไม่มีรอยยิ้มแล้วตอนเนี้ย
อืม คือสุ่มๆไปอะ
เออ แล้วแต่มึงจะให้กูเลยพี่โค
เออ
จริงๆ
ไปหยาบซะแล้วไง โอ้ย เอาเอาเอาให้หมดเอาให้หมด
อ่ะ เหลือสามสิบแปดตัว
อืม ได้เนี่ย
ได้เหรอ
ได้กูว่านะ
อ่ะอ่ะ
เปลี่ยนสี
เบลครับเบลมาเถอะครับมาไหมพี่เบลโอ้โห
โอ้ไม่ได้หรอก เฮ้ยได้
ได้อะไรตัวสีอะไรเนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
ได้ใครเนี่ย เออมันได้แต่มันได้ใครเนี่ย อืม เอาเก็บหมดทุกตัวแหละกูอะ เกิดมาเพื่อผิดหวังอยู่แล้วนี่
อืม แต่เอาไปเล่นได้อยู่เนาะ
ได้อยู่มันก็ได้เล่นหลายอยู่อะแต่คือผมโอ้โห ต้องไปโละนักเตะก่อนเต็ม
อ๋อเต็มโอ้
แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมขอไปโละก่อน
ไปไปเริ่มเตะกัน
ลบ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  ลบให้หมด
ลบไปลบไป
ขออนุญาตลบแป๊บหนึ่งนะฮะ พอก่อนโอ้ยโอ้ย ตกตก พอก่อนทุกคนไปสุ่มต่อกัน
ไป เหลืออีกกี่ตัว
โห เหลืออีกยี่สิบแปดตัว คือแบบ
บาง
คือจบซะอ่ะเหมาเลยอ่ะ
บางทีเพชรไม่พอนี่ดูทรงนี่
ไปพอ
พอไหม
พอ
ไหน
อืม
อืมเหมา
โหเป็นไอดีที่แม่งโคตรเกลือของเกลือเลยครับทุกคน เกลือได้เกลือดีจริงๆนะฮะ
ไปดูดิ เข้าไปดูดิมีกี่ตัว
ตอนนี้เหรอเหลือกี่ตัว
เออ อืม
อย่าเรียกว่ามีเหลือกี่ตัวดีกว่าเหลือสิบแปดตัวโอ้โห
หืม
นี่กูสุ่มจนเหลือ เบลตัวเดียวอ่ะเนี่ย โมดิตโอ้โห
เหลือจะเชื่อครับท่านผู้ชม
ไปต่อเลยรอบนี้คือได้พอแล้วพอแล้วพอพอพี่โคพอแล้ว
อืม
กูดีใจใช่ไหมเนี่ย
เออกูควรจะดีใจใช่ไหม โอ้โห
ดีใจหน่อยก็ได้เฮ้ยเฮ้ย Gareth Bale ไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบล
เบล
เบล เบล
อุ้ยเฮ้ยโอ้ยทุกคนได้ Gareth Bale โคตรดีใจ โอ้
หุย
ยดูดูดูโอ้โค้งโค้งรับบอลยังไงยังไงดูเตะเข้าไปแล้ว
เตะ
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง
ซัดเข้าไปอีก
โอ้
โอ้โห
โห Gareth Bale โคตรเท่โคตรอันตรา
โอ้โห
ยเป็นไงผมของจริงไหม
บอกแล้วไง
ผมของจริงอ้าวแถมด้วยแถมมัดลิกมาหนึ่งตัว
อืม ของจริงของแท้แน่หวะ
เออเป็นไง
โอ้โห
ให้มันรู้ว่าน็อตโน้ตมันของจริงอยู่นะ
เออไปเหลือกี่ตัวใน
เออ
ในลังอ่ะดูดิ
อืม ไม่ต้องดูหรอกไอ้ห่าเหลือแปดตัว อืม
ไปนอนได้ไหม
อย่าพึ่ง
โอ้โห
อืม
ง่วงเลยกู
ก็ทุกคนคนละไลค์เป็นกำลังใจหน่อย จะได้สุ่มแพ็คต่อต่อไป ได้ตอนเนี้ยตังเบิร์ดเลย
อืม
หมดเยอะด้วยนะวันเนี้ยสำหรับแพ็คเนี้ยผมบอกเลยใครที่แบบว่าไม่มีนะอย่าสุ่มเด็ดขาด
เออ ใช่ครับ
ผม ผมสุ่มเพื่อทุกคนแค่นั้นเอง
อืม
ก็ผมสุ่มเพื่อทุกคนแล้วก็ทุกคนก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเอ้ย
อืมกดกระดังอะไรอีก
พูดผิดพูดถูกแล้วอะตอนเนี้ย
เออกดกระดิ่ง
เออเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าสุ่มแพ็คไหนก็รอติดตามแล้วกัน อืม เออ
เออ
ควรยิ้มไหมเนี่ย
เออ ไปเถอะ
เออ เฮ้ยทุกคน แม่งโคตรเกลือ มันเกลือได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ ผมยังไม่เชื่อว่ะ เดี๋ยวผมลองเอาไอดีไอ้น็อตไปสุ่มดู ดูดิว่ามันจะเกลือจริงไหม โอเคครับทุกคนมา เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยไอดีนี้จะเกลือแค่ไหน มันจะเกลือทั้งสองเลยหรือเปล่า คงไม่หรอกมั้ง อ่ะ เรามีทองอยู่พันสี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดเลย เก้าร้อยทองแรกนะฮะ ไปครับ โอ้โห สว่างสวัยดีจริง อือหือ เก้าร้อยทองแรกก็จบสวยดี ต่อไปครั้งที่สองครับ โอ้โห แต่ข้างในเขียว เขียวเฉยๆ โอ้โห พี่โคนี่เขียวเหนียวซับหรือเปล่าครับ ครั้งที่สองก็เหมือนครั้งแรกครับ ครั้งที่สามครับ ยังไง โอ้โห เหมือนเดิม ดูทรงซ้ำรอยปะเนี่ยหืมยังไงครั้งที่สี่ครับ เฮ้ย อุ้ย ดำ ดำ ดำนะ ยังต่ำคือ ยังต่ำนี่คือสามตัวสองตัวเลยแล้ว ยังไง ยังไงใครคนแรก ยังไง อื้อหือ ไม่ใช่เบลว่ะ ถ้าเกิดว่าเบลคนแรกก็คือคนต่อไปอาจจะเป็นสองอาจเป็นสามไง ของใครวะลาซิโอเหรอนี่ โอ้โห แต่หลังคาดำก็โอเคนะ โอเคนะ ยังต่ำสองตัวแค่นั้นแหละ ยังไงอีกตัวหนึ่งของบาเยิร์นโอเค โอเคอะมาอีกไหมมีแถมอีกไหมหรือว่าตัวนี้คือตัวท้ายสุดกากสุด อ่ะไฮไลท์แถมครับ โห หัวใจตึ๊บๆเลยนะฮะ ขอล็อกก่อนครับ จะเกลือไหมเนาะไอดีนี่ ทุกคนคิดว่าเกลือไหมสำหรับผมผมว่าไม่เกลือว่ะ มาหลังคาดำอย่างงี้ ไปต่อเลย ยังไง ยังไง อืมยังไงก็อย่างนี้แหละครับ ได้ไฮไลท์มาหนึ่งตัวครับ สเปอร์ครับ กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับทุกคนคนละคนละไลค์ครับทุกคน มาต่อเลยครับ ยังไง ยังไง สว่างสวัยจริงๆพี่โคเสียงพี่ปิมมาเลยเรียบร้อยฮะ จะครึ่งทางอยู่แล้วอ่ะ ขอเถอะรอบนี้ อื้อหือ ไปขอกับคนอื่น อืม ขอกับกูไม่ให้หรอก ใช่ไหมพี่โค สองไอดี พี่โคจะเอาทั้งสองไอดีเลยเหรอ ทำเกินไปพี่โค เฮ้ย ยังไง อือหือ เหมือนเดิม เหมือนเดิม รีบข้ามเลย ไม่อยากจะคุยเยอะละ ยังไงรอบนี้ ขอเถอะ เอารอบนี้ เอา เอาเลยอะ พอแล้ว พอแล้วพี่โคครึ่งทางแล้ว บึ้ม อื้อหือ น้ำยา น้ำตาหยดเลยจังหวะเนี้ย โอ้โห อุตส่าห์เงียบและ นี่จะเล่นผมถึงไหนนี่ หืม พี่โค ผมหมดเยอะแล้วเนี่ย บึ้ม อื้อหือ เหมือนเดิมเลย ภาพจำยังชัดเจน ถ้ามันไม่ชัดเจนก็ย้อนไปดู ไอ ดี ไอ ดี แรกเด้อทุกคนเด้อ ขอคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจหน่อยครับ ยังไง ยังไงรอบนี้ หลังคาดำ เฮ้ย เฮ้ย หลังคาดำสอง สองติดเลย แพ็คเดียวสองติด ยังไง มาเด้อ มาเด้อ เบล เบลเลย เบลเลย อื้อหือ อิตาลีใครวะเนี่ย โอ้โห ลองเบลด้วย อ่า ไม่ได้เบลแล้วถ้าอย่างนี้ อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืม ใครวะเนี่ย มหากาพย์ม่วงบ่ เออ เอา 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 ดูกันยาวๆ ขอสั้นๆได้ไหมพี่โค โอ้ ได้มาสามตัวนะฮะ ได้พี่กูมาด้วย โอเคครับทุกคน ล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวหาย กลัวลบผิดไม่ใช่อะไร เคยลบผิดมา โห เจ็บปวดรวดร้าวเลยทุกคน ลบตัวดีๆออกเยอะมาก มา รอบนี้แหละ ไปครับ โอ้โห อุตส่าห์เก่งรอ โล่งโจ้งเหมือนเคย พี่โค พอแล้ว พอแล้วครับ อ่ะ โอ้โห ทรงเหมือนจะให้ผมเติมอีกรอบใช่ไหมเนี่ย หืม พี่โค คือใจร้ายเกิน สอง ไอ ดี ก็คือ เกลือ เกลือแบบเต็มรถอ่ะ สิบคันอ่ะ ดูแล้วอ่ะ ทรงเนี้ย อืม อ่ะ อ่ะ โอ้โห ไฮไลท์มาสี่ตัวเลยนะ อ่าอ่าอ่าไป ให้เหมาก็เหมา แค่นั้นแหละ ถามว่าเจ็บไหมมันก็เจ็บ แต่ทำไงอ่ะ ก็พี่โคอ่ะ ดูทำกับผมดิ ทีคนอื่นนะ โอ้โห ร้อยเดียวออก บางทีสุ่มฟรีออกด้วย อ่ะ ไปดูอีกครั้งหนึ่ง ยังไง ทำไมกูเหนื่อยจังวะ คือสุ่มแพ็ค Gareth Bale โคตรเหนื่อยอ่ะ ตอนนี้ทองหมดแล้ว อืม เดี๋ยวไปเติมไว้ก่อน เติมต่อเลย โอเคครับทุกคน เติมมาเป็นที่เรียบร้อย ไปต่อเลย อือหือ โล่งเลย ลืมบอกเลยนะ ผมเติมมารอบนี้ก็ประมาณ สามพัน บาทอะได้มาประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม ประมาณนี้ นะครับทุกคนนะ เอ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โห พี่โค ไม่ใช่โคนามินะ โคแมนยู โอ้ย กูท้อแท้วะ พอแล้วพี่โค รอบนี้คือให้ผมเลยพอแล้วพอแล้ว เอาเก้าร้อยนี้เลยขอขอเลย ยังไง ยังไง อย่างนี้ไง อย่างนี้อีกแล้ว เจ็บไม่จำอ่ะ ต้องซ้ำอีกกี่ทีอ่ะ เฮ้ย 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 ทรงนี้เอานะ เอานะ ทรงนี้ใช่เลย ใช่เลยนะ พี่โค ใช่ใช่ไหม ใช่แหละ ใช่นะ ใช่ ที่ไหนล่ะ อาร์เซนอล ครับ ถอนหายใจเป็นสิบรอบอ่ะ มึงจะเอายังไงกับกูพี่โค หืม พอแล้ว คือจะกะให้เหมาทั้งสองไอดีเลยบอ อืม เนี่ย ดูดิ ปล่อยให้ Gareth Bale เหงาอยู่อ่ะ ไปต่อเลย ยังไง เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือไม่มีอะไร ตอนนี้คือ สองร้อยห้าสิบตัว เหลือ สามสิบเก้าตัว กูดูแล้วทรงเดียวกันเลยนี่ สองไอดีนี่ ทรงเหมา ทรงน้ำปลา ทรงเกลือ ทรงซอสนี่ อะไรอีกอะไร เค็มๆอ่ะ ทรงหมีบ่ หมีพี่โคแหละ อืม ปุ้ง ปุ้งอะไรล่ะ ปุ้งเปาะปุ้งแปะเหรอนี่ อืม รอบนี้ได้นะพี่โคเอาเลยพอแล้วพอแล้วเหลือสิบเก้าตัวนี่พอเลย รอบนี้เอาเลย ขอขอเลย แตกแตก แตกพูมาปุ้งปุ้งปุ้ง เป็นไง เป็นไงเป็นไงพี่โคดู ผมเอาสุดอ่ะ เป็นไง Gareth Bale มาแล้วครับท่านผู้ชม มันเกินไปมุ้ยอ่ะ ดูคลิปให้จบนะทุกคน แล้วทุกคนก็บอกว่า ทุกคนจะพูดพร้อมกันว่าโคตรเฮงซวยอืม ดวงโคตรซวยอ่ะ ผมอยากรู้มีใครแบบ ซวยขนาดนี้ไหม ใครซวยเม้นซวยมา ใครโชคดีเม้นโชคดีมาแค่นั้นแหละ อืมเอาจนได้เอาจนหมดตังค์ ใจร้ายเกินแพ็คหน้าอย่าอย่าทำกับผมแบบนี้อีกผมขอร้อง นะ โอเคครับทุกคนติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับเจอกันแพ็คต่อไปครับ